สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ อู้ลุงเสือ ปีนต้นบักม่วงอยู่เทิงพุ <laughs> หามะขามไปตำพี่น้องอู้มะขามมันกระดกอลีพุทธะมะขามปีนี้ดก อันนี้มะขามเปรี้ยวนะคะ ยามนั่นก็ได้เก็บไปไว้ทำมะขามเปียกนะคะไว้กินนะคะ FC ปีนี้ซื้อของย่าอาชินะโอ้ยเปรี้ยวสุดยอดอะนะก็ได้มะขามฝักใหญ่ๆจากมะขามพันธุ์เพิ่นเนาะที่เพิ่นซื้อมาปลูกนะใส่น้อยเดียวก็สมว่าสันแต่สวัสออนฝักมันเนาะฝักใหญ่อะลิเออมะขามอันนี้มันเปรี้ยวๆหวานๆอันนั้นมันเปรี้ยวอย่างเดียวเปรี้ยวจี๊ดเลย ที่ซื้อนำยาชีนะมะขามฝักใหญ่ ปีนี้ดกนะคะ ขึ้นก็ต้องได้ขึ้นสั้นเอา เพราะว่าปลายๆมันอยู่ไกลเนาะมันเก็บไม่ได้นะคะนี่ใกล้ๆนี่พี่น้องฝักมะขาม ยื้อเทิงอยู่ ลุงเสือขึ้นเอาอยู่เทิง เสร็จแล้วปูกระเบื้องนะคะ ก็เหลือมาเทปูนนะคะ ตรงย่าล้างจานอีกนิดนึงเนาะปูนเหลือลูกหนึ่งก็เลยเดี๋ยวจะเท เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ยาแนวเสร็จหมดเรียบร้อยนะคะโอ้ยเบะซื้อมาทั่วดินน้ำผู้ใดเนาะของยายดำบ่บ่โอ้เพิ่นถอนแล้วโอ้หัวใหญ่ดีเม็ดเต็มดีว่ะเพิ่นขายโลจักบาทอ่ะเม็ดใหญ่ดีอยู่นี่เสร็จแล้วเรียบร้อย ยาแนวเสร็จแล้ว ก็เหลือมาติดประตูนะคะ ติดบานประตูเขาจะเทตรงที่ ตรงย่าล้างจานเนาะปูแล้วก็โล่งสบายตานะคะ FC นี่ค่ะปูกระเบื้องเสร็จแล้วก็โล่งเลย สบายตานะคะ เสร็จแล้ว งานลุงเสือ ก็ยังเนาะยังจะได้มาเทปูนนะเพราะว่าหินไม่มีนะคะ หินไม่มีก็เลยต้องรอก่อนปาดมักทั่วดินเม็ดบักใหญ่จักบาทเนาะนี่โลนึงคือสิหลายแท้ หมากถั่วดินเพิ่นงามเนาะ มันได้ปุ๋ยยางพุ้นนะ อุ้ย หัวเม็ดบักใหญ่บักใหญ่เลยล่ะ ดกคัก ปีที่แล้วนะคะ ที่ดำๆ นะ ปีที่แล้วมันสุกไม่ได้มาเก็บ ปีที่แล้วไม่ดกเท่าไหร่เนาะ มันมีเป็นกิ่งเป็นกิ่งนะคะ แต่ว่าปีนี้ดก ลงแล้ว ดูนี่เลาะนี่ยอยยับยางอยู่ หญ้าขึ้นบ่ได้ก็ได้แต่เก็บที่มันหล่นนะคะ เอามาไว้เฮ็ดแนวกิน โอ้ ถุงบักใหญ่เลย น้ำมนต์เนาะ มักกินคือกันเลย
เอาละบ่โมงไปนะ
อยู่รถ มะขามพี่น้อง มะขามส้ม มะขามเปรี้ยว โอ้ย งามคัก อยู่ในกระเป๋าปะ
เดี๋ยวค่อยว่าจะมาเบิ่งก่อน บ้านครับ
เอาจักรยานไอ้เบะคือเป็นยังไง
เมื่อย
นอนแองแมงอยู่
อยู่หั่นแหละเมื่อย
โอ้ มันก็สิได้ม้างอันนี้ออกอย่างใหญ่พู้นแหละเฮ้ย เนาะ มืดมาเอาเมือทั้งเอาไปเต็งกันไว้คักบาดนี้ อันนี้ก็ต้มหน่อไม้นะคะ ลุงเสือไปหามาเนาะก็แบ่งไปให้น้องแหม่มนะ แบ่งไปให้น้องแหม่มนะคะ คนละครึ่งนะคะ เยอะกว่านี้อยู่นะคะให้น้องแหม่มเยอะกว่า ว่าจะแกง ก็ ภาษาก็กลับมาถึงบ้านเห็นก็เลยต้มไว้นะคะ ลุงเสือว่าสิแกงว่าสันเพิ่นอยากแกงเนาะแต่ก็ภาษาก็ต้มแล้วนะต้มแล้วก็ไม่เป็นไรนะเราก็จะปอกเปลือกแล้วก็ทุบต้มได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ อุ่นข้าว อุ่นข้าวเย็นให้ลุงเสือก่อนนะคะอุ่นข้าวเหนียวนะคะ ก็หน่อไม้ก็เดี๋ยวค่อยต้มอีกนะ จริงๆหม้อนึ่งนะก็มีอยู่2 ใบอยู่นะคะ อีกใบหนึ่งภาษาก็ไม่ได้เอาออกมาใช้นะ อีกใบหนึ่งยังใหม่อยู่
เก็บพี่น้อง
น้อยนาพี่น้อง น้อยนาสดๆจากต้นนะคะ อันนี้สุกแล้วนะคะ สุกคาต้นเลยนะคะ ลุงเสือเก็บมาเช้านี่นะตัวนี้ ลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ FC มีทุกไซส์นะคะ ปีนี้เป็นสวยเนาะมันไม่ค่อยเน่านะคะ กระตาหนึ่ง ตัวนี้สุกแล้ว สุกคาต้นเลยจากอีหยังบุหลักเจาะนะ น้อยหนา มาเขียบหนังนะคะ มาเขียบหนังมันจะอร่อยจะหวานนะเนื้อเยอะนะคะ อุ่นข้าวเย็นกันเนาะ อุ่นข้าวเหนียวนะคะ อุ่นข้าวทำกับข้าวแล้วก็ กินแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะมื้ออื่นเช้าก็ ทำงานต่อ เดี๋ยวให้ดูต้นน้อยหนานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ FC คือเรากินแล้วก็ทิ้งเม็ดมันลงนะมันก็ ขึ้นมานะคะ มันก็เกิดเองนะคะ น้อยหนา อีกหน่อยกับปีหน้านี่ก็ได้กินแล้ว มันต้นไม่โตมากนะ FC ปีเดียวมันก็เป็นลูกแล้วนะคะ ก็ปีเดียวแหละเนาะอันนี้ต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็ ปีเดียวนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นแล้วลูกหนึ่ง นี่ อันนี้ก็เม็ดทั้งนั้นนะคะ กินแล้วก็เอามาทิ้งไว้โรยไว้ เวลานั้นมันก็ขึ้นเองเหมือนมะม่วงนะคะ มะม่วงต้นนี้ก็เหมือนกันมะม่วงแก้วนะคะ เอาเม็ดมาฝังไว้นะมันก็ขึ้นนะคะ เกิดเองพี่น้อง ดาวกระจาย ดอกต้นดาวกระจายสูง ท่วมหัวเบิดเลย ละมุดนะคะ เมื่อวานป้าสาก็เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเนาะซื้อปุ๋ยสูตร15นะคะ FC ปุ๋ยหมากมาใส่ ใส่ให้มันลูกโตลูกใหญ่นะคะ เพราะว่ามันเป็นดกได้ปีนี้ โอ้ต้นมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นไปเรื่อยนะคะ ลุงเสือบริให้ลุงเสือตัดกิ่งนี้ลง อันนี้มันก็เบียดไปผลไปหาต้นเงาะ <laughs> ต้นเงาะทางนี้ก็จนบ่เห็นล่ะ โอ้ต้นดอกดาวกระจายนะคะ หน้าฝนมันจะสูงนะคะ FC ไม่เหมือนหน้าแล้งเนาะถ้าหน้าแล้งต้นมันจะเล็กนะคะ บรรยากาศยามแลงเด้อ FC นะคะ ฟ้าก็วันนี้ครึ้มทั้งวัน แต่ฝนไม่ตกนะคะ ครึ้มเฉยๆครึ้มไม่ตก อันนี้ก็ต้นอะโวคาโดนะคะ ถ้าเบิงมันสิเป็นลูกให้บอ นี่ก็ปลูกน่าจะ2-3 ปีแล้วนะคะ ต้นใหญ่แล้ว แต่ยังไม่เห็นดอก ยังไม่เห็นเป็นดอกนะคะ ปลูกอย่างละต้นนะคะ อันนี้ลิ้นจี่ นี่ก็ต้นลิ้นจี่นะมีเงาะนะที่ภาษาซื้อมาปลูกสองต้นนะคะ ปีนี้ได้กินสี่ลูกพี่น้องเงาะ <laughs> เอ้ยเป็นไตเหยียกหัว เพิ่งเป็นปีแรกนะคะ ต้นนี้ก็เป็นอยู่นะคะ ต้นนี้เป็นอยู่แต่ไม่จับนะหล่นหมด ตอนลูกเล็ก ๆ โอ้ เป็นอย่างดกเลยนะคะ พอลูกโตหน่อยมันก็หล่นเนาะมันไม่จับให้เลยนะคะ มีต้นนะต้นข้างนอกนี่ข้างต้นมะม่วงนี้นะคะ ที่มันจับ เหลืออยู่สี่ลูกนะคะ สุดท้ายมานะก็ได้กินอยู่นะคะ เอ้ยปลูกมะเงาะปีแรกพี่น้องได้กินสี่ลูกคอรอนะ ก็กินคนละลูกนะคะ บิ๊กนะลุงเสือกินสองลูก นอกนั้นภาษากับบิ๊กคนละลูกนะคะ ปั่นกันชิมเนาะผลไม้ต้นแรกนะที่เราปลูกได้กินเองนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะหน่อไม้ต้ม เราก็จะปอกเปลือกออกแล้วก็เอามาทุบนะแกงได้เลยนะคะ เพราะว่าต้มจืดแล้วนะคะ